สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันกับ f i ฟ a 17อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ลองเข้ามาเล่นในโหมดของแครเลียนะครับตัวที่ผมสร้างเนี่ยมันจะเล่นเป็นกองกลางปีกขวาครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าในโหมดแครเลียจะมีอะไรบ้างเหมือนว่าเริ่มฤดูกาลมานี่มันจะต้องเป็นพีซีสั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเตะพีซีสั้นกันดู ่วนตรงนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมของในโหมดแคเรียรครับนะครับนี่ครับวิธีของคนขี้เกียจอย่างผมนะครับก็จะทำอย่างนี้ครับซิม,มูเลต l l นะครับให้คอมมันซอมให้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยดีนะครับมันจะได้เกรดไม่ค่อยดีนี่ติดเอไปอันหนึ่งลนยะมาเดี๋ยวเราลองมาเตะดูเลยดีวยกว่า แมตช์แรกนะครับเจอกับอะไรเนี่ยจอนบกฮุนไดอะไรไม่รู้อ่านชื่อไม่ถูกนะครับแล้วผมจะขอตัดคลิปเอาออกมาเฉพาะไฮไลท์นะครับเพราะว่าถ้าเอาเต็มๆนี่มันจะยาวมากๆครับครับเราได้บอลแล้วครับล็อกมาที่นี่ล็อกอีกทียิง หล้บอลแล้วครับทะลุไปไม่ได้ยังมาได้อยู่ยิงไม่เข้านี่ <c oughs> เปิดมาขอบอลครับลลอกมาครับยิง <c oughs> โอ้ ได้เต่มุมอีกครั้งนะครับเราได้บอลแล้วสามอีกไม่เข้าล็อกมาครับล็อกมาลากมายิงไปครับโอ้โหลูกนี้ได้บวกดิฟบิ้งกับฟินิชชิ่งนะครับในพลังการเลี้ยงกับการยิงเพิ่มอย่างละหนึ่งครับเมื่อกี้นําไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ ล็อกหลบมาลากมาลากมาโยนเข้าไปลูนี่โอ้โหเตติ้งเพิ่มเป็น9.1เลยนะครับโยนมาลูกนี้โอ้โหโเต็มเต็มครับก็นำไปแล้วนะครับ2-0แล้วบอ,อ,อลมาตกที่เราครับลากครับสายสปีดครับเรา ทิ้งช่วงห่างเอาไงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับลึกมากเลยนี่ครับวิ่งเร็วมากครับนำไปแล้วนะครับ3-0มศูนย์นี่นี้ขอบอลครับเอ้าโอ้ กลับอีกทีไม่เข้ารูนี่รู้ช่องไปครับอิบาครับอิบบาจ่ายกับมายิงโอ้ซ้ำโอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วนะครับ ปาครับจ oh, oh, mm ่ายกลับมาเราซัดไปเข้ามาซ้ลูกนี้นนเดินครับอวอ้าวเสียจุดโทษกรรมการบอกใจเย็นก่อนนะ โทษลูกนี้โอ้โหทำไมมันยิงกลางประตูอเอา้าเราก็ได้ครับจุดโทษ เปลี่ยนกันครับคนละครั้งอย่ครับตัวปิวแต่กรรมการก็แปลกนะไม่แจกใบมาเชียวออกนะครับเมื่อกี้ทยยาลงแทนลูกนี้ครับเข้าหรือเปล่าอืมไม่เหลือครับ มาตาครับลูกนี้ดูอีกครั้งครับโอ้ oh, คนสาวเข้า5-0แล้วนะครับเ,เราย่งขึ้นได้แล้วมาวิ่งไปจิ้มไปครับเอาลุดไม่น่าจะเหลืออย่างนี้ไม่น่าจะเหลือ นั่นไงเรียบร้อยครับอิบบายอีกแล้วนะครับสลาตัานนะครับคมจริงๆ6-0แล้วนะครับทีมฮุนใดอะไรเนี่ยทำไมโดนถล่มยับเลยเนี่ยจบแล้วนะครับชนะไป6ต่อ0 р е й ติง้งเราก็ได้9.5นะครับมีค่าพลังอะไรจบเกมได้บวกพลังเพิ่มเต็มเลยเนะี่ยอย่างละหนึ่งนะครับมีปลดล็อกเสื้อด้วยนัดถัดม,มา,ก,าก็เจอกักบโนมานะครับ ตรงนี้เราแย่งบอลได้แล้วครับขอบอลครับลุกทะลุมาจิ้มไ,ไปครับโอ้โหคะแนนส่งระยะไกลนี่บวกหนึ่งแต้มเลยเมื่อกี้ ซาลาตันนี่ยิงท,ทุกนาเล่ยเนี่ยยูกนี้ครับโอ้ยิงจากนอกกรอบเคตโทษนำบไปแล้วนะครับ1-0เราครับเราจะโดนบุกคืนแล้วนะครับ ยังได้ไปไปครับแตะบอลยาวครับแตะบอลยาวอีกทีครับเอาไงจิมไปครับขอบอนหลุดลูกนี้โอ้โห<อ>บอลไปอ้าวของเขาอ่าสลตาตันอีกแล้วหรือเปล่านี่ครับหลุดมา ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีจิ้มเข้าไปโอ้โหคมจริงๆสองศูนย์แล้วครับโหมาทุ่มมาลูกนี้เปิดเข้าไปครับฟิวโจนฟิวโจนฟิวโจนทำอะไรครับเมื่อกี้ พักอกแล้วก็เข้าเลยเอ้นี่ครับโอ้โหยิงสวยกว่ากองหน้า <S <s ออครับเราได้บอลแล้วนะครับล็อกหลบไปครับจ่ายไปขอบอลทะลุช่องมาแล้วครับลากไปครับสุดเส้นล็อกกลับมาจิมเข้ากลางครับ <S <s โอ้ตุงนี้ครับ เจ้าเก่าครับสลาตันเจ้าเก่าโอโนี่ถึงกับเซ็งนี่ครับอืมคมจริงๆแมน,นยูนำโลมาไปแล้วสามประตูต่อหนึ่งนะครับเอาครับเราได้บอลแล้วครับล็อกไปครับ สายรอบครับลากไปเรื่อยๆจ่ายเข้ามาโอ้โหเฉียนนิดเดียวอ้อาวยังบอลได้แล้วจ่ายเข้ากลางไปครับโอ้โหยิงออกลูนี่นะครับ <c oughs> โนมาจะบุกค,คืนครับไม่ทันแล้วนะครับหมดเวลาการแข่งขันเลติ้งรอบนี้เราได้9.1นะครับก็ชนะมาทั้งหมด2นัดแล้วสำหรับพีซีซั่นสำหรับนัดถัดไปนะครับก็จะเจอกับอินเตอร์ครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูจดหมายกันก่อนอ,อันนี้เป็นจดหมายเรียกตัวประมาณว่าให้ไปติดทีมชาติอะไรประมาณเนี้ยนะครับจดหมายอีกอันก็ของมเนเจอร์ของเราตอนรับเข้าสู่สโมสรโอเคครับมาดูอินเตอร์กันต่อเลยดีกว่า well, อาครับเราได้บอลแล้วครับลูกนี้พลิกมาลองยิงสิความเร็วบวกหนึ่งครับการเลี้ยงบวกหนึ่งอา้าวลุนแล้วครับยาวครับยาวครับลูกนี้ขอลองไหมลองยิงอง หลุดอีกแล้วครับลูกนี้ไปครับล็อกมาล็อกมาอีกทีโอ้ยดนเดียดก่อนวิ่งมารอครับอ้าวได้บอลแล้วพิกกลับมาจ่ายเข้ากลางครับปอกบาครับโอ้ยแม่สุดยอด ดูลูกนี้นะครับจ่ายแต่เข้ากลางปอกบาซัดนอกกรอเคตโทษนาทีที่90พอดีนะครับกำลังจะหมดเวลาเนี่ยเรายิงนำพอดี1-0ยังบอลได้แล้วอ้าวจบเกมนะครับ แล้วก็ชนะอินเตอร์ไปได้1ประตูต่อศูนนะครับนัดต่อมาครับเจอฟิลาเดลเฟียเอาครับลุดแล้วครับโยนเข้ามาเราครับได้บอลซัดเข้าไปอโอ้โหลูกนี้อ้ยิงเข้าได้ไงเนี่ย <c oughs> ยิงเองยังงงเลยครับ <c oughs> จับบอลมา <c oughs> แต่ทีนึงืง เสียบสามเหลี่ยมไปเลยครับ goal, เปิมาครับโคกโอ้โหมงดีจริงๆสลาตันนะครับเจ้าเก่านะครับยิงอยู่คนเดียวตัวจริงก็มงเทพนะครับเนะี่ย โยนครับโยนมาสูงกว่ากองหลังอีกนำฟิลาเดลเฟียแล้ว2-0นะครับแต่มุมนูกนี้โอ,โอ้โม่งโลงๆนี่ครับโดดเทคโมงคนเดียวนะครับไล่มาแล้วนะครับ2ประตูต่อนหนึ่ง เราได้7.7นะครับก็ยังถือว่าชนะผ่านเข้ารอบต่อไปนี่ครับเราจะได้เข้าไปชิงกับอินเตอร์อีกรอบนะครับครับ well, <the> เราก็มาเจอกับอินเตอร์ในนัดชิงเล <America. S 1> ยนะครับัอนนี้คือนัดชิงพีซีซั่นนะครับ เป็นถ้วยอเมริกันครับเอาครับขอบอลครับมาครับเปิดเข้ากลางยิงโอูช็อตพาสซิ่งบวกหนึ่งเลยครับเมือ่อกี้คู่หูซลาตัาน นี่ครับเปิดเข้ามาไม่เหลือครับระยะนี้นำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาครับเราได้บอลแล้วนะครับเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาจิ้มไปครับเดืิวไปครับยิงเหมือนในชีวิตจริงนะครับเอาครับอินเตอร์จะบุกคืน อ้าวถูกแย่งมาเลยเราได้บอลแล้วจิมไปอ,อหลุดยาวครับไม่เหลือครับเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์นะครับม่เจ้หนูลัดฟอร์ดนี่ครับ จิมให้ลูกนีวิ่งเร็วมากจับบอลจังหวะแรกก็ดีครับเมื่อกี้นำแล้วครับสองประตูต่อศูนย์อินเตอร์จะบุกขึ้นบ้างทะลุช่องมาแล้วลากมาโยนเข้ามาครับมงลูกนี้ออกนอกกรอบไปหมดเวลาการแข่งขัน อ้วนีครับเราก็ได้รับถ้วยของอเมริกันขับนะครับเป็นพีซีซั่นนะครับเอ้าเมื่อกี้แฮนดิเต็มมันหยุดบันทึกนะครับก็ถือว่าเห็นฉากรับถ้วยรางวัลแล้วไปนิดนึงครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ